สวัสดีครับ จากพัฒนานนทบุรีนะครับ วันนี้ก็มารีวิว เครื่องวัดPATTANAรุ่นใหม่เป็นรุ่น 3 in 1 HD นะครับ แล้วก็ 6 in 1 HD นะครับสองตัวนี้คือการใช้งานทุกอย่างเหมือนกัน นะครับ เพียงแต่ว่าตัวนี้วัดกล้องไม่ได้ 3 in 1 จะวัดกล้องไม่ได้นะครับ 6 in 1 จะวัดกล้องได้ถึง 8 ล้าน พวก AHD TVI CVI นะครับ วัดได้นะครับ วัดได้ทั้งจานดาวเทียม ปีกดิจิตอลทีวีนะครับ รุ่นนี้ส่วน 6 in 1 นี่จะเป็นรุ่นท็อปเลยก็วัดได้ทั้ง ดาวเทียมดิจิตอลทีวีแล้วก็กล้องวงจรปิดนะครับ รุ่นเราก็จะมีอะแดปเตอร์ 12.6 โวลต์แบบเต็มแล้วตัดให้นะฮะ 6 in 1 ก็จะมีสายตัวนี้ให้นะครับ ตัวนี้จะเป็น body ใหม่คือทำทรงนอนนะฮะก็จะมีคีย์กด ด้านบนก็จะเป็นกดพวกดาวเทียม ด้านล่างก็จะเป็นกดพวกปีกดิจิตอลทีวีเวลาเราไปวัดนะครับ วัดได้ทั้งจาน PSI จาน GMM Idea Info ไทยแซดได้หมดนะครับ มีตัวเลขนะครับ ด้านบนของกล่องก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ ดูชัดๆมีลักษณะนี้ก็คือเป็น selector นะครับ ปิดเปิด จะมีโชว์แบตนะครับ จะมีวัด ช่องต่อดาวเทียม ช่องต่อปีก 6 in 1 ก็จะมีช่องต่อกล้องนะครับ แล้วก็จะมี video in video out นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟ ไว้เสียบไฟเลี้ยงหรือแล้วก็เอาออกไปด้วยออกไปเลี้ยงกล้องด้วยนะครับตัวนี้ก็จะบิด เป็นแก๊กๆอย่างนี้จะค่อนข้างทนกว่าเป็นสวิตช์อย่างนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูรีวิวผ่านตัว 3 in 1 นะครับ 2 ตัวใช้เหมือนกันนะ 3 in 1 กับ 6 in 1 เหมือนกัน เพียงแต่ว่า 6 in 1 จะวัดกล้องได้นะครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวผ่านจอใหญ่ดีกว่านะครับ จะได้ชัดๆ บิดทางซ้ายก็คือปิดนะครับ บิดแก๊กแรกก็คือเป็นดาวเทียม แก๊กต่อไปก็เป็นดิจิตอลแก๊กต่อไปก็ AV ส่วนถ้าเป็น 6 in 1 แก๊กต่อไปก็จะเป็น CCTV นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะบิดไปดาวเทียมก่อน รีวิวผ่านดาวเทียมก่อนอันนี้จะมีโชว์แบตนะครับ ว่าแบตเหลือมากเหลือน้อย USB นี่เอาไว้อัปเกรด เวลามีการเปลี่ยนแปลงความถี่เปลี่ยนแปลง bit key สามารถขอมาได้เราก็จะส่งให้นะครับ ตัวนี้แถม เจอสัญญาณจะมีเสียงร้องนะครับ เสียงร้องแบบนี้เลย ร้องประมาณ 10 วิแล้วมันจะเงียบเองนะครับ มาดูข้อดีของไอ้เครื่องที่เราผลิตเองอย่างนี้นะฮะมันจะไม่ว่าจะเป็นรุ่น 2 in 1 3 in 1 5 in 1 6 in 1มันจะมีประโยชน์ตรงที่ว่าถ้าสายตัวนี้ช็อต เครื่องยี่ห้อทั่วไปนี่พังมาเยอะมาก เราซ่อมอยู่เรารู้เลยนะฮะแต่ของเรานี่ทำวงจรป้องกันสายช็อตไว้แล้วตัดปุ๊บ เครื่องจะตัดเลยเห็นไหมฮะ เป็นการ save เครื่องไม่ให้บอร์ดมันไหม้นะฮะ ฝั่งดาวเทียมนะฮะที่เราทำเอาไว้ถ้าสายช็อตปุ๊บเครื่องตัด นะฮะถ้าไม่ตัดนี่เครื่องพังนะครับ โอเค ข้อดีของเขานะฮะเราทำไว้ทุกตัวเลย ถ้าช็อตปุ๊บเราตัดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดู เราจะรีวิว ดาวเทียมให้ดูก่อน ทุกรุ่นของเรา2 in 1 3 in 1 5 in 1 6 in 1 เราจะลงดาวเทียมไว้22ดาวนะครับ การใช้มันก็คือกด Z ใช้ง่ายๆเลยของเรากด Z นะครับมันจะมีดาวเทียมอย่างนี้ขึ้นมานะครับเห็นไหมขึ้นมาเป็นดาวแล้วเราดาวแรกนี่บนสุดก็คือ C ไทยคม 6 ก็เป็นจานใหญ่ เลื่อนลงมาก็เป็น KU ไทยคม6 and 8 เป็นจานเล็กนะฮะแล้วก็ KU Extreme Plus นี่ก็สำหรับหัว Extreme ของค่ายไทย Z นะฮะ มีทั้ง CKU เลยนะครับพวก ACZ5 ACZ7 China Z6BG อะไรนี่เรามีลงไว้หมดนะครับของมาเล ของเวียดนามของลาวลูกค้าลาวก็เอาเครื่องเราไปใช้เยอะนะครับไปวัดได้ทั้ง CKU เลย พวก True ก็เราก็ลงไว้ให้ด้วยนะช่าง True ก็ซื้อไปเยอะ นะครับ เดี๋ยวมาดูไทยคม 6 ก่อนนะจานใหญ่ นะเลือกเสร็จปุ๊บเราก็กดโอเคเข้าไปทีนึงเขาก็สามารถจะโชว์ชื่อช่องให้เราเลยเห็นไหมฮะโชว์ชื่อช่องเลย เราก็จะแยกไว้เลยว่าเป็น OTA ของค่ายไหนค่ายไหน OTA PSI ถ้าเราติดจาน PSI เราก็เลือกไปที่ OTA PSI เป็นหลักนะฮะปรับให้เยอะที่สุด นะฮะกดโอเคแล้วกด Info ได้เลย กด Info ปุ๊บเขาก็จะโชว์ ความแรงและคุณภาพนะฮะเราก็ควรปรับคุณภาพให้เยอะที่สุด นะครับ ออกก็กด exit ออกนะฮะถ้าเราติดพวกค่ายของไทย Z หรือของ Info สมมติของ Info กด Info ปุ๊บเราก็กดปุ่ม Info ดูเลย ของติดกล่อง Info เราจะให้เครื่องมัน OTA ได้เราก็ต้องดูคุณภาพให้เขาได้ประมาณนี้ นะครับ ถ้ากดถ้าติดของไทย Z หรือ Idea Z ก็เลือกช่อง OTA ของ Idea ติ๊กเขาเรียกหนึ่งนี้เขาเรียกเป็นติ๊กนะก็รวมกัน นะครับก็ปรับให้แรงที่สุด ก็คือช่องนี้ นะครับ พวกช่อง 3 5 7 9 อะไรนี่มันอีกความถี่หนึ่งเราแล้วแต่เราเลยถ้าเราถนัดเคยดูช่องไหนประจำ เราก็เอาช่องนั้นเป็นหลักของเรานะสมมติบางคนชอบเอาช่อง 3ความถี่ 4009 เป็นหลักเราเลือกไปช่อง 3 เลยนะแล้วกด info เพราะคุณภาพของแต่ละช่องจะไม่เท่ากันนะให้เราพยายามจำเราเอาเครื่องนี้วัดเราก็จำจากเครื่องนี้เป็นหลักนะฮะอย่าไปเทียบกับเครื่องอื่นเอาเครื่องนี้เป็นหลักนะฮะ ถ้าจะไปติดจานเล็กเราก็กดคำว่า Z ใหม่นะ Z ปุ๊บจะโชว์ชื่อดาวขึ้นมาเราก็เลือกมาดาวที่2 KU ไทยคม6 and 8นะฮะ เลือกเข้าไปพอกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะโชว์ชื่อช่องเหมือนเดิมเลย ลักษณะเดียวกันเลย ผมก็จะแยกไว้ว่ามีความถี่ OTA ของ PSI OTA All นี่ก็หลายยี่ห้อก็ใช้ความถี่ร่วมกัน 12687 นะฮะ กดเข้าไปปุ๊บ แล้วกด Info ง่ายไหมฮะ หลักของมันง่ายๆ เครื่องวัดPATTANAนะก็คือกด Z โชว์ดาวเทียม เลือกดาวเทียมที่เราต้องการ นะครับ เลือกดาวเทียมเสร็จแล้วก็กดโอเคไปทีนึงจะโชว์ชื่อช่องแล้วก็เลือกช่อง แล้วกดโอเคไปอีกทีนึงแล้วกด Info แล้วเราก็ปรับให้ แถบสีเขียวๆเห็นไหมฮะแรงให้แรงที่สุดแค่นั้นเอง เจอสัญญาณมันมีเสียงร้องด้วยนะครับเจอสัญญาณมีเสียงร้องประมาณ10วิแล้วก็จะเงียบเอง นะครับ เห็นไหมใช้ง่ายๆ นะ C band Extreme KU Extreme อะไรมีหมดลาวก็มีนะฮะ เราลงไว้ให้KU ลาว ช่างทางลาวก็สามารถเอาไปไอ้นั่นได้นะไปติดตั้งได้ กดแล้วก็ดูคุณภาพเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นี่ก็คือ22 ดาวของPATTANAส่วนใหญ่จะลงดาวเทียมให้22 ดาวนะครับ ถ้ามีการเปลี่ยนความถี่เปลี่ยนระบบบิตคีย์เราสามารถไลน์มาขอผมก็จะส่งไฟล์ให้แล้วก็เอาไปอัพผ่าน USB ตรงนี้ได้ นะครับโอเค อันนี้ในโหมดดาวเทียมไม่ว่าจะเป็นรุ่น 6 in 1 3 in 1 ใช้งานเหมือนกันนะครับ อย่าลืมนะครับเพียงแต่ 6 in 1 นี่จะวัดกล้องพวก AHD TVI CVI ได้ 8 ล้าน 3 in 1 วัดไม่ได้นะฮะ 3 in 1 วัดได้แค่ดาวเทียมกับ ดิจิตอลทีวีนะครับโอเคคราวนี้เราจะวัดไปติดปีกเราจะวัดปีกมั่งเราก็บิดไปอีกแก๊กหนึ่ง ตรงนี้จะเขียนว่า T2 นะครับ ตรงนี้จะมีคำว่า T2 นะครับเห็นเนาะโอเคพอกด T2 ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาครับเดี๋ยวเราจะมาดูสัญญาณของ T2 T2 เนี่ยถ้าเป็นพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลเนี่ยผมจะจูนไว้ให้เรียบร้อยนะครับจะมีภาพเลยแต่ถ้าไปต่างจังหวัดเราต้องไปจูนเองอีกทีหนึ่งก็คือแล้วแต่จังหวัดใครจังหวัดมันว่าส่งความถี่เท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ยาก ถ้าไปจังหวัดอื่นก็มันเข้าเมนูไปแล้วก็สามารถไปค้นหาได้เลยนะกดเมนูแล้วก็เลือกเนี้ยค้นหาช่อง แล้วก็กดลงมานะฮะแล้วก็ กดโอเคมันก็จะค้นหาอัตโนมัติเลยขอให้ปีกที่เรามาต่อตรงเนี้ย มีสัญญาณปกติแล้วนะเครื่องก็จะ search อัตโนมัติหนเดียวทำแค่หนเดียวแล้วก็เอาไปหาได้เลยนะครับ การใช้งานก็ง่ายๆเลยไอ้ดิจิตอลนี่อยากดูช่องไหนกดโอเคขึ้นมา ก็จะโชว์ชื่อขึ้นมานะครับ สมมุติเราจะดูความถี่ของWorkpoint ดูว่า Workpoint แรงเท่าไหร่ก็เปิดช่อง Workpoint เสร็จก็กด Info เห็นไหมฮะกด Info ปุ๊บก็จะมีคุณภาพกับความแรง ก็ปรับให้คุณภาพได้เยอะที่สุด ส่วนใหญ่ถ้าไอ้เครื่องพวกนี้เขาเรียกว่าเลนส์มันจะอ่อน เราปรับให้คุณภาพให้ได้ 80 90 101 ขึ้นไป ถ้าน้อยกว่านี้ส่วนใหญ่ถือว่าสัญญาณไม่ดีนะครับ หลักของมันนะครับจะดูช่องไหนก็กดเอา mono ก็กดคุณกด info เนี่ยสองหนสองหนก็จะโชว์คุณภาพความแรง พร้อมกับบอกความถี่มาด้วยเห็นไหม frequency 562แต่ละพื้นที่ก็อย่างกรุงเทพปริมณฑลจะมี 5 ความถี่ เราก็ดูว่าความถี่อะไรที่เรา test อยู่นะครับ เห็นไหมฮะ frequency 562นะตรงนั้นเนาะใช้งานง่ายแล้วก็จะมีปุ่มถ้าบิดไปอีกแก๊กหนึ่งก็จะเป็น AV เราสามารถเอาสัญญาณ AV มา test เข้าช่องนี้ได้ ช่องนี้จะเป็นทั้ง AV in AV out นะครับจะมี 2 AV เลยนะครับคราวนี้โอเค3 in 1จบแล้ว คราวนี้มาดู6 in 1 6 in 1เนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามันวัดได้เหมือน3 in 1ทุกอย่างเลย มันเหนือกว่าตรงที่ว่ามันวัดกล้องได้นะครับข้างบนนี่เหมือนกันหมดนะครับ เพียงแต่ว่า6 in 1จะมีพอร์ต CCTV เพิ่มเข้ามานะครับปุ่ม selector ก็จะมีมากกว่าแก๊กหนึ่งCCTV ก็อยู่แก๊กสุดท้ายนะครับมาดูคราวนี้มาดูว่ามันมีประโยชน์ไงตัวนี้เนี่ยจะเป็นทั้งรูชาร์จแล้วก็ไฟออกเลยนะ 12 โวลต์ in out เราเอาไฟมาเลี้ยงกล้องเราก็ต่อสมมติผมเอามาลองกับกล้อง HiView เนาะ HiView ตัวนี้นี่โอ้โหดีมากตัวนี้ภาพชัดมากนะฮะนี่แนะนำเลยนี่กล้อง HiView Night Color ตัวนี้นะครับ สมมุติเราไปติดกล้องตัวนี้ปุ๊บผมก็ต่อสายนะครับ ไฟเลี้ยงก็มาเข้ากล้อง จากสายกล้องเนี่ย ผมก็มาต่อเข้าพอร์ตตัวนี้เพื่อ test ว่ากล้องตัวนี้จะปรับหน้ามุมกล้องปรับอะไรต่างๆ ว่ากล้องเสียไม่เสียวงจรกล้องของเราเห็นไหมเข้าเลยนะครับ อัตโนมัตินะครับ ตัวนี้เป็นอัตโนมัติภาพกล้องตัวนี้ยอมรับว่าสวยสวยจริงๆนะครับอันนี้ของ HiView นะครับ ก็ต่อเข้าไปนะฮะคราวนี้มาดูอีกตัวหนึ่งของต้าหัวซึ่งในท้องตลาดก็มีเยอะ ก็ใช้งานง่ายๆเหมือนกันเลย จะเช็ดกล้องก็เอาสายมาต่อเข้ากล้องเอาไฟเลี้ยงต่อปุ๊บไฟเลี้ยงก็ต่อจากตรงนี้ได้เลยนะครับพอร์ตนี้ได้เลยครับ ปุ๊บเขา detect ออกอัตโนมัติเหมือนกัน เป็นระบบ CVI เขาบอกมาเลยนะฮะ CVI นะครับ นะใช้ได้เลย นะครับ ถ้าใครยังไม่มีเครื่องวัดในใจก็ลอง ดูตัว 2 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมผลิตไม่ค่อยทันด้วยนะ3 in 1นี่เพิ่งทำออกมาใหม่6 in 1ก็เพิ่งทำออกมาใหม่ by order เลยเนี่ย พวกนี้บางทีลูกค้าจองแล้วก็รอ 3 วัน 5 วันนะฮะ ผลิตไม่ค่อยทัน นะครับ ภาพสวยใช้งานง่ายนะครับ เนี่ยลองดูได้เลยครับ6 in 1ก็ ออเดอร์มาทีนี่เราก็ <laughs> ทำกันไม่ทันเลยนะครับ6 in 1ก็ใช้งานเหมือนกันเลย ก็บิดแจ็คมาที่ฝั่งดาวเทียม เจอสัญญาณมีเสียงร้องเหมือนกันเห็นไหมฮะ กดแซดเลือกดาวเทียมที่เราต้องการ อย่าลืมนะครับ ดาวแรกจะเป็นไทยคม C band ดาวที่2จะเป็น KU นี่ผมยังไม่ได้เซตเอาไว้ เวลาเข้าไปเซตก็เซตได้นะครับ สามารถจะ เข้าไปตั้งค่าอะไรต่างๆได้ แต่ส่วนใหญ่พวกนี้ผมตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ผมโชว์เมนูให้ดูสักหน่อย เจอสัญญาณปุ๊บ มีเสียงร้องเข้ามาเลย ครับ ตัวนี้จะเป็นบอร์ดที่เรา เอาเข้ามาเองนะตัวใหม่นะครับ เมนูก็จะไม่เหมือนทั่วไป เป็นชิปของ National นะครับตัวนี้ CPU เป็นชิปของ National นะภาพสวย ใส่บิตคีย์อะไรได้หมด ครับ โอเคนะครับ สนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาที่พัฒนาอิเล็กทรอนิกส์นนทบุรีได้เลยนะครับ ID Line ก็ PTNA09 ขอบคุณครับ